เริ่มจากสีนะครับอ่านเองเลยออ a n เรนจ์สีส้มออร <Orange system. S 1> ์เร e, นจ์สีส้มครับผม O R A N G E Orange สีส้มเอ้ยครับ O R A N G E Orange สีส้มเอ้ยครับ e O R A N G E Orange สีส้มเยลโล่สีเหลือง Y E L L O W yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง Y E l L O W yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง Y E l L O W yellow สีเหลือง blue สีฟ้า B L U E blue สีฟ้า blue สีฟ้า B L U E blue สีฟ้า blue สีฟ้า B L U E blue สีฟ้า กรีนสีเขียว G R W E N กรีนสีเขียวกรีนสีเขียว G R W E N กรีนสีเขียวกรีนสีเขียว G R W E N กรีนสีเขียวต่อไปครับเรสสีแดง A E D เรสสีแดงเรสสีแดง A E D เรสสีแดงเรสสีแดง A E D เรสสีแดง ออย่างครับออเรนจ์สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม orange สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม orange สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม low สีฟ้าข้อที่สองค่ะโอเคครับยโลสีเหลื e งีเหลืองับบ l ย y e l l โลสีเหลือง y ย l โล w สีเหลือง yE w l ี w y e l l o เสีเหลือง yellow สีเหลือง Y E l l ี w y e l l o เสีเหลืองครีมสีเขียว สีฟ้าอยู่ค่ะ,อะขอโทษทีครับ b l u สีฟ้า B L U E blue สีฟ้า, blue, ฟา B L U E blue สีฟ้า B L U E blue สีฟ้า green สีเขียว G R W E N green สีเขียว

รสสีแดง R E D red สีแดงเอาใหม่ค e รับ e e e> oh orange สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม orange สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม orange สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม yellow สีเหลือ e ง Y E W L O W yellow สีเหลือง Yellow สีเหลือง Y E W L O W yellow สีเหลืองเยลโล่สีเหลือง Y E W L O W yellow สีเหลืองต่อมาบลูสีฟ้า B L U E blue สีฟ้า blue สีฟ้า e, <if> B L U E blue สีฟ้า blue สีฟ้า B e L U E blue สีฟ้า G R e n green k G e n สีเขียว G R W E N กรีนสีเขียว green สีเขียว G R W E N green สีเขียว green สีเขียว G R W E N green สีเขียว ด <res> A E red สีแดง e d s <S <Res iden. S 2> A E D red สีแดง red สีแดง A E D red สีแดง orange สีส้ม O R A N G E orange ส <isi> ีส้ม orange สีส้ม A O R A N G E orange สีส้ม ออเรสีส้ม O R a N G E ออเรสีส้ม Yellow สีเหลือง Y E L l o w สีเหลือง Yellow สีเหลือง Y E L l o w สีเหลือง y e l ส Y L O W yellow สีเหลือง blue สีฟ้า blue Blue สีฟ้า blue สีฟ้า e, blue สีฟ้า e, green สีเขียว R E E N green สีเขียว

O R A N G E orange ส <Orange, song. S 1> ีส้ม orange สีส้ม O R A N G E orange ส <Orange, song. S 1> ีส้ม orange สีส้ม O R A N G E orange ส <sea>, ีส e ้ม yellow สีเหลือง Y E W L O W yellow ส <sea>, ีเหลือง Y E W L O W yellow สีเหลือง y e l l o w สีเหลือง y e l o w yellow สีเหลือง blue สีฟ้า b l u e blue สีฟ้า blue สีฟ้า b l u e blue สีฟ้า บรูสีฟ ah ้า e B R U c ah K L U E บลูสีฟ้า Green สีเขียว G R W E N c K L Green สีเขียว e Green สีเขียว G R W E N Green สีเขียว Green สีเขียว G R W E N Green สีเขียวต่อไปสมาชิกครอบครัวคนระับป้าเต๋อพ่อ F A E R ater, Father พ <Paul. S 3> ่อ e Father พ <Paul. S 1> ่อ F A T H E R Father พ <Mac. S 1> ่อ Father พ F A T H E R Father พ <Mac. S 1> ่อ Mother แม่ e r, Palmer, M O T H E R m o r แม่ Mother แม่ M O T H E R Mother แม่ มาเตอรแม่ M O T H E R มาเตอรแม่ Brother พี่ชายน้องชาย B R O T H E R พ Brother พี่ชายน้องชาย Brother e พี่ชายน้องชาย B R O T H E R Brother พี่ชายน้องชาย บาเดอร์พี่ชายน้องชาย B R O T H E R brother พี่ชายน้องชาย Sister พี่สาวน้องสาว S I S T E R sister พี่สาวน้องสาว Sister พี่สาวน้องสาว S I S T E R sister พี่สาวน้องสาว Sister พี่สาวน้องสาว S S I S T E R sister พี่สาวน้องสาว baby เด็กทารก baby baby เด็กทารก baby เด็กทารก baby baby เด็กทารก baby เด็กทารก father พ่อ F A T H E R father พ่อ Father พ่อ F A T H E R father พ่อ Father พ่อ F A T H E R father พ่อ Mother แม่ M O T H E R mother แม่ Mother แม่ Mother แม่ M O T H E R Mother แม่ มาเตอแม่ M O T H E R มาเตอแม่ Brother พี่ชายน้องชาย B R O T H E R Brother พี่ชายน้องชาย Brother พี่ชายน้องชาย B R O T H E R Brother พี่ชายน้องชาย Brother พี่ชายน้องชาย B R O T H E R Brother พี่ชายน้องชาย sister พี่สาวน้องสาว s i s t e r sister พี่สาวน้องสาว sister พี่สาวน้องสาว s i s t e r sister พี่สาวน้องสาว sister พี่สาวน้องสาว s i s t e r sister พี่สาวน้องสาว baby เด็กทารก b a b y baby เด็กทารก baby เด็กทารก b a b y baby เด็กทารก เบบีเด็กทารก B, y b A B, b Y baby เด็กทารก Father พ <Paul. S 2> ่อ F A T S H E R Father พ <Father, Paul. S 2> ่อ Father พ่อ F A T H E R Father พ <Father, Paul. S 2> ่อ e Father พ่อ Mother T H E R แม่ M O T H E R Mother แม่ Mother แม่ F O T H E R มาเตอแม่มาเตอแม่ F M O T H E R มาเตอแม่มาเตอพี่ชายน้องชาย B R O T H E R บราเตอพี่ชายน้องชายมาเตอพี่ชายน้องชาย B R O T H E R บราเตอพี่ชายน้องชาย Brother พ e ี R ่ชายน้องชาย B R O T H E R brother พี I ่ชายน้องชาย Sister พี e ่สาวน้องสาว S I S T E R sister พี สาวน้องสาว sister พี่สาวน้องสาว s i s t e r sister พี่สาวน้องสาว sister พี่สาวน้องสาว s, s i s t e r sister พี่สาวน้องสาว baby เด็กทารก b a b y baby เด็กทารก baby เด็กทารก b a b y baby เด็กทารก baby เด็กทารก b a b y baby เด็กทารกต่อไปเรื่องของแมแวครับ A cat. A cat. hat is a cat. Cat is a cat. A fat cat. A fat cat. That is is a fat cat. Cat is a fat cat. A cat. A cat. hat is a cat. Cat is a cat. A fat cat. A fat cat. Hat is a fat cat. Cat is a fat cat. A cat. A cat. Cat is a cat. Cat is a cat. A fat cat. A fat cat. Hat is a fat cat, hat is a fat cat, cat is a dun, a